ทำไมตรงบริเวณหน้าท้องเราถึงเป็นบริเวณที่ลดยาก เหตุผลเพราะว่าตรงบริเวณหน้าท้องของเรามีไขมันด้วยกัน2ส่วนนะคะ ส่วนแรกเป็นไขมันชั้นใต้ผิวหนัง ส่วนนี้เราสามารถทำการดูดไขมันออกได้ในครั้งเดียวนะคะ อีกหนึ่งชั้นคือไขมันในช่องท้อง ที่เป็นไขมันที่อยู่บริเวณเกาะลำไส้ของเราตรงนี้เนี่ยเราจะไม่สามารถดูดไขมันออกได้ วิธีการลดไขมันในช่องท้อง เราจะต้องมีการออกกำลังกายแล้วก็ควบคุมอาหารควบคู่กันไปนะคะ ไขมันในช่องท้องเราถึงจะสามารถลดลงได้ เห็นไหมคะว่าไขมันบริเวณหน้าท้องเนี่ยมีตั้ง2ชั้นด้วยกันเนาะ ดังนั้นวิธีการที่เราจะทำการรักษาเคสพุงป่องแบบนี้ เราจะต้องรักษาให้ตรงจุดนะคะ แก้ปัญหาทั้ง2ส่วนเลยนะคะ เพื่อที่จะทำให้หน้าท้องเราแบนราบและสุขภาพดีจากภายในสู่ภายนอก รู้เคล็ดลับการที่เราจะมีไขมันสะสมได้น้อยแล้วเนี่ยช่วยตัวเองดูแลรักษาสุขภาพ ถ้าสมมติว่าเราลดเองไม่ได้แล้ว ตัวช่วยลดไขมันได้แบบรวดเร็วที่สุดก็เป็นวิธีการดูดไขมันนะคะ ก่อนที่จะทำการดูดไขมันหมอแนะนำว่าเข้ามาปรึกษาหมอที่คลินิกก่อนได้เลยนะคะ